สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานเสียงอิสานแสดงอยู่เกาะลอยศรีราชานะครับ อันนี้ทาง ทางเข้านะครับ มันเป็นสะพานบอกพี่
แม่น
อันนี้เป็นสะพานนะครับพี่น้องครับร้านค้า นี่ร้านค้าซ้ายมือขวามือ นะครับ โอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับผม เป็นสะพานลงไปกลางทะเลเป็นเกาะลอยนะครับ โอ้ยร้านค้าหลายครับ พี่น้องเอ้ยบักทุเรียนกับนี่คุณนะ โอ้ย สุดยอดเลย ดีนะครับเขามาตะเวนหน่อยหนึ่ง นะครับ คุณนะคุณนะ ครับไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับคนสิหลายปะน้อหัวแรงเนาะ โอ้ยคุณนะทะเลนะครับ บ่อึดอาหาร สนุกยางแล้วเนาะคนนี่เนาะ โอ้โห ข้าวหลามข้าวหลาม ข้าวหลามข้าวหลาม ลูกๆหมอลำออกมาหาซื้อแนวอยู่แนวกิน อืมแสดงว่าตรงนี้เขาจัดงานบ่อยใช่ไหมพี่
จัดอยู่นะจัดบ่อยอยู่
เนาะโอ้ แกก็เดินทีแล้วนะครับท่านผู้ชม เวทีหมอลำแล้วนะครับ ที่เสียงอิสาน ฮอดมองฮอดบอล เราจะไปจอดตรงที่ ข้างหลังเนาะ นี่นะครับลานเพื่อนเสียงอิสานครับมือนี้ครับผม อยู่ เกาะเลยครับนี่ทะเลได้พี่น้องอยู่หั่นล่ะ ครับทะเล แม่น้ำทะเล ครับเพิ่งจอดรถได้พี่น้องครับเพิ่งจอดรถได้ มีวัดพร้อมพี่น้องเอ้ยมีวัดพร้อม เอามีวัดพร้อมบ่ มันเป็นวัดบ่ นะครับ โอ้บรรยากาศ พี่ชัยมิวสิกครับ
สวัสดีครับ
นี่มือมิกมือโปรมือโปร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพานำเที่ยวบน
โอ้
จากที่วัด
โหเป็นไกด์นำเที่ยว
ข้างบนนะครับ โน่นนะ
ว้าโถ โอ้บรรยากาศดีนะครับ
ปล่อยไป
ดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มันเป็นอ่าสะพานปลาเลยเหรอพี่
ใช่
เหมือนมีคนเอา เป็นประมงบ่
ที่นี่เขาจะนิยมมาไอ้มา
ฮะ
น่าจะเป็นบนวัด
ลอยอังคารอะไรกัน
ฮะ
ถึงว่ามาลอยอังคารลอยกระดูก
โอ้แถวเขานิยมมา
อืม
ลอยอังคาร
อืม
อืม ลอยอังคารเนี่ยต้องมาวันอังคารไหม
ไม่อ่ะ
<laughs> เออทำไมต้องว่าลอยอังคารเนาะ
ใช่
เนาะงงไหม ที่มามันคืออะไร
เออคือกัน
ทำไมไม่ว่ามาลอยกระดูก
อืม
เออฝรั่ง ต่างชาติหลายตัวนี้ป๊าด สิพาน้องย่างขึ้นพู้นน่ะ วิวดีมากเลย ไปพี่น้อง ทดลองกระดูกบ่
ทดลองกระดูก
โอ้ย
พ่อเพิ่งดื่มคอลลาเจนมา
<laughs> อย่างกับแคลเซียมบ่
แคลเซียมคอลลาเจน
เสริมแคลเซียม โอ
เป็นไง้แล้วดื่มแล้วรู้สึก
ย รู้สึกแซ่บ <laughs>
อันนี้คือ
เกาะลอยศรีลา
ลอยศรีมหาราชา
ศรีมหาราชา
ครับ เชิญครับ
เอาแล้วมันนี่ป๊าด วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ พี่ชัยมิวสิก มือมิกเซอร์ในตำนาน เป็นไกด์นำเที่ยวนะครับ ว้ายคือปานวัยรุ่นบัดนี้ พี่ชัยมันยังผอมเพรียวอยู่เด้เพิ่น
เดี๋ยวต่อไปอาจจะเป็นช่างแอร์ในตำนาน
แน่ ไม่ธรรมดานี่น่ะ อ่า โอ้ สูงพอได้อยู่เด้อนี่ อ่ะ
ทดสอบข้อเข่านะครับ
ทดสอบข้อเข่าออกกำลังกายตอนเย็น โอ้โห
ขึ้นสักสิบรอบไหม
บาย โอ้โห โอ้โห
รู้สึกเลยเนี่ย
รู้สึกเลยนะ
เป็นไงครับ รู้สึกหายใจอิ่มไหมครับ
เออ ระบบหายใจเริ่ม โอ้โห รู้สึกเกลือแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า สวยงามมากนะครับ อยู่ในที่เสียงอิสานครับ อ่ะพี่น้อง ไปไหว้พระ พอได้อยู่ โอ้อ่ะพี่น้อง สูงแค่ไหน โอ้หลวงพ่อทันใจ สาธุเด้อ ไหว้หลวงพ่อก่อนครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเบิ่งดู
ดูดีนะ
แสงกำลังงาม อืม
มาหลายปีแล้ว
เป็นไงฮะ
สุดยอด
บรรยากาศดีมากเลยครับบรรยากาศดีมากครับ
แสง
จากมุมเมืองนะครับ สู่มุมทะเล
โอ้โห
อันนี้คือบรรยากาศยามเย็น
ตะวันกำลังลับขอบฟ้า โอ้โห ต้องเอาสักภาพแล้วนี่ ดูดีนะครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่วัดนะครับวัด
โอ้ย
วัดเกาะลอยศรีราชานะครับ
ครับ
ด้านหลังก็คือเป็นฝั่งฝั่งเมืองนะครับ
พี่น้องพี่น้องฝั่งเมืองนะฮะ โอ้โห
ครับฝั่งสวยงามมากครับ
สุดยอด สุดยอด
ด้านนี้จะเป็นทะเลนะครับ
โอ้โห ตะวันจะกำลังจะลับขอบฟ้า
กำลังจะขอบฟ้า
อัสดงลงแรงพี่น้องครับสวยงาม
เออ ครับ
โอ้ ขอบคุณพี่ชัยมาก โอ้เป็นไก่นำเที่ยวมื้อนี้
ครับ
เอาสักรูปมา งามบ่พี่น้อง เราจะถ่ายเรือลำนี้ กับวิวสวยๆนะครับ มือไม่นิ่งนะฮะ โอเค โอ้โห สวยงาม นะครับ พี่น้องอยู่ทางนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยครับเด้อ อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ สวยงามมาก พี่ชาติเอากล้องอันนี้ค่อยสวยมา
อืม
ผมจะแคปให้ แต่กล้องถ่ายรูปบ่งาม เออ อันนี้แสงมันได้นะ อ่า เดี๋ยวผมแคปให้นะ นี่ นี่ เออ มันนวล มันนวล นวลกว่ากันไหม
เออ
เออ เนี่ย โอ้โหนายแบบ <laughs> เอออย่างนี้ก็สวย
โอเคป่ะ
โอเคครับ
มาถาม
ดูเรือดูเรือ ได้พี่
ขอเรือที่เขาเป็นเกาะที่ช่างมา
ฮะ
ฟังเรื่องเกาะที่ช่าง
พอซีสั่ง โอ้ดูสิครับท่านผู้ชม ได้ยินแต่ซื้อเกาะสีชัง อันบ่ เออ ไปพี่น้องครับผู้ใดอยู่ไกลอย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยครับเด้อ อยู่เกาะลอยศรีราชานะครับถ่ายจากข้างบนนะครับนี่เวทีสวยงามมากพี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ นี่ ลมเย็นสบายลมเย็นสบาย ไงเสียงอิสาน โอ้โห วิวน้ำวิวน้ำ โอเคครับครับพี่น้องครับนี่ครับมาเบิ่งล้านเทินนะครับ สวัสดีครับ <laughs> เออดูครับลานเทินลานเทินนะครับสวัสดีครับ งามบ่พี่น้องครับ ได้จ้า ครับบรรยากาศเอามาให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อเลยครับนี่เลยครับ ทีมงานกำลังเตรียม พร้อมลุยพร้อมลุยติดบรรยากาศติดทะเลพี่น้องครับ สวยงามแห้งเออ เอาละไปถ่ายรูปกับ น้องๆเพิ่นก่อน ทีมงาน ทีมงานกำลังเช็คระบบเสียงครับพี่น้องครับ ทีมงานกำลังเช็คระบบเสียง อ่า โอ้โห น้องแอนน้องแอน
รู้แบบว่า สวัสดีป้าๆด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันแบบว่าเหมือน ซี จี อ่ะข้างหลัง
ฮะ
เหมือนแบบภาพเหมือนภาพถ่ายอ่ะเหมือน ซี จี อ่ะแบบเหมือน green screen อ่ะที่มันไม่ใช่ภาพจริง
ไป เกือบ
หนูมีอะไรให้พี่เขารู้ทำ
เกือบล่มตลอด โอ้ เอาละพี่น้องครับเอาเชิญชวนพี่น้องเลยลูก
ค่ะเรียนเชิญค่ะ พี่น้องที่อยู่ไกลๆนะคะ
อ่า
ตอนนี้เขาอยู่ว่าแสดงอยู่อยู่กลางเกาะเลยอยู่เกาะเลยบรรยากาศดีแฮงว่าเบิ่งหมอลำริมทะเลกันค่ะ
อ่า ก็ เออ ครับ
หรือว่าผู้ใดมักสิ่งก็สามารถใส่บิกินี่
<laughs> จ้า
ใส่บิกินี่มาเฉิดฉายได้เลยค่ะว่าเขาอยู่ริมทะเล
ป๊าด มื้อแลงยายฝ่ายสิใส่บิกินี่ซะบ่
แม่ก็ต้องใส่บ่เขามาทะเลแหม่เนาะ
เนาะเออแม่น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 นะลูก
เขามาทะเลเขาต้องแบบว่าจีสติงบิกินี่อหย่างซี้
อ่ะ จ้า เนาะ
แม่นเรียนเชิญค่ะบัตรบ่แพงเด้อค่ะมื้อนี้แบบรับรองว่าม่วนคุ้มค่าแน่
ค่ะ จ้า เวลาฮอดประมาณตีหนึ่งพุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
คร่าวๆนะครับ มาให้กำลังใจ
แม่น เลิกเล่นเราก็เล่นเร็วเด้เราต้องฟ้าวมาแม่นค่ะ
ครับ แม่นแม่นขอบคุณน้องแอนจ้าลูกขอบคุณจ้า
ค่ะ
ไปอ่ะพี่น้องครับเอาขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องครับ วิวดีวิวดีสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับกินข้าวครับ <laughs> ขออนุญาตเอาภาพมันสวยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ พี่น้องครับ ภาพสวยวิวสวยครับ